อาราเบียนเนย What มีหิมะตกแล้ว ในทะเลทราย มีแต่หิมะเลย กูมาผิดเรื่องหรือเปล่า
Let it go Let it go
ไม่เป็นไร ฉันต้องไปจับลูกฉันให้ได้ อุ๊ย นั่น ฉันเจอแล้วสะดือบี พวกเธอใช่ไหม พาลูกฉันเสียคน มาสิ มาสิ เข้าวัดไม่ได้ยินเสียง เฮ้ย มาจริงเหรอวะสะดือบี
อ่ะขอโทษค่ะ หนูมาผิดที่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำลายท่อมันก่อน เอ๊ะ ไปไหนแล้วล่ะ สะดือบีจ๋า เธออยู่ได้สะดือบีกับฟ้าทองเหล็ก แกงฉันนี่พาลูกฉันไปเสียคน
หนูไม่เบิกหนูไม่เบิกหนูไม่เบิกหรอกอะเต็มมาสิอะเต็มมาสิเต็มมาสิฮะ
ใครวะเปิดเพลงแดนซ์ขนาดนั้นกูเกือบเต้นตามแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ย นี่ แก๊งชะนีเอาลูกฉันไปไหนเอ๊ะ นั่นไง ได้ยินเสียงอะ ฉันรู้สึกว่ามีใครอยู่แถวนี้เอ้านั่นมัน
ลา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 
เออ ลูก กลับบ้านเถอะได้เวลาหาคุณหมอเอมิลี่แล้ว
ป๊าป๊าคะแน่จริงก็จับเอ็มม่าให้ได้สิคะ
น้อย ยียวนใช่ไหมเอ็มม่านึกว่าฉันไม่กล้าเหรอไปมาริโอ
เอ้ยมาริโอมา
โดนไปซะแค่มาริโอยังไม่พอหรอกนะเจมจิเตรียมพร้อม
ยังไม่ได้ใส่ถุงเท้าเลยฮะ
เอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพ่อก็ลืมใส่ไฟให้มาเจมจิบินไปเลยลูกพ่อ จงตามหาเอ็มม่าเฮ้ยนั่นไง อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก่อนอุ๊ย เดี๋ยวนั่นอะไรอะ
Let it go Let it go
อีหยังวะเนี่ยเอ้า มันบินไปแล้วอะ โอ้ ตายแล้ว นี่ฉันเจอกับใครวะเนี่ย มันบินได้มาริโอจัดการมัน มาสิจะ let it go อีกนานไหมมาริโอฟันไปหนึ่งทีสวยมากมาริโอจ๋า
ตืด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 
เดี๋ยวเถอะ ไอ้นี่ แกจะหนีไปไหนฮะ นางสาวร่องนภาเธอหยุดอยู่นี่นะนางสาวร่องนภาเธอจะไปไหนแล้วอุ๊ย ไปไหนวะ เดี๋ยวก่อนเอ้าตรงนี้มีท่อเหรอวะอุ๊ยเราก็ลืมดูแต่เด้ มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนโอเคท่ออยู่ข้างบนนะโรงงาน เดี๋ยวฉันกำลังจะไป เจมจิตามหาคนให้ดีนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อกำลังไปแล้ว มา มันอยู่บนโรงงานแน่นอนแล้วอุ้ย มีใครขึ้นไปอ่ะข้างบนอ่ะสะดือบีเหรอโอ้ยโอ้ยมีคนลงมามีคนลงมาสวัสดีจ้าแม่หนูน้อย เอาไอ้บีก่อนเลยแล้วกันฉันจะตามเธอไป แดนอันไกล ฉันจะตามเธอไป ทันทีเอาเจอเจ๊แพทด้วยว่าสะดือบีจ้านึกว่าจะหลบพ้นหรือไงฮะ มานี่เลยนะน้องบี แล้วเจ๊แพทล่ะ มันอยู่ตรงนู้น จะสอบเปล่าสอบไม่ได้หรอก เพราะว่ามันยังไม่ได้ชาร์จเลย เข้ามาชาร์จเข้ามาชาร์จเข้ามาชาร์จหน่อย เอ้า อยู่ไหน ชาร์จอยู่เหรอจ๊ะ มาหาพี่สิจ๊ะ <laughs> อยู่ไหนกันแล้วล่ะ บี ฉันว่าเธอถูกทิ้งแล้วล่ะ <laughs> มา ฉันต้องการตีอีก ฉันจะได้ลูกไฟ และกำเนิดณเดชน์ออกมา ไหน อุ้ย มาแล้วนี่วะ มาแล้ว เอาเอ็มม่า ยังไม่ทันใส่เกราะป้องกันเลย เดี๋ยวเถอะสบิบีอื้อหือหลุมดูด หลุมดูด เอาเอ็มม่า เอาเอาเอาเอ็มม่าก่อนก็ได้ ขอบคุณมากเลยนะเจมส์จิ ผมทำดีไหมฮะเออทำดีมากเลย ถุงเท้า ถุงเท้ายืดตึงหน่อยลูกเอ้ย ถุงเท้าหย่อนลูก <laughs> ขอบคุณมาก ในที่สุดฉันก็ได้ณเดชน์แล้วณเดชน์คุกกี้ไปจ้า ครับ เตรียมพร้อม ไป <laughs> แล้วนั่นน่ะ มีใครจะมาช่วยน้องเอ็มม่าไหมจ๊ะ นี่ลูกพ่อกลับบ้านไปเถอะฮะ ที่หลังอย่ามาเที่ยวกับแก๊งนี้อีกนะ
ไม่ได้ค่ะ คือหนู แต่หนูไม่ได้มากับผู้ชายเลยนะคะ
อื้อหือ
เจ๊เพชร skin นี้ skin นี้เห็นแล้วปวดร้าว เห็นแล้วปวดร้าว โอ้โห สับสามด้วย สับสามด้วย
ไม่ เอ็มม่า เอ็มม่า เธอรู้ใช่ไหมว่าอย่าหนีพ่อ เอ็มม่า มานี่เดี๋ยวนี้นะ เอ็มม่า เอ็มม่าจะหนีพ่อไปไหน มานี่เลยนะ
ไม่ค่ะคุณพ่อค่ะ เจ้าคุณพ่อ
เออเออใช้ตีมอลาดินหน่อยสิลูกเอ้ยหูอยู่ดีเรียกเจ้าคุณพ่อ มานี่เลยนะ เธอจะต้องนั่ง นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วบินกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เอายังไม่บินเว้ย แม่เสียดาย นี่ณเดชน์เจอยัง เจมจิ เจอยัง เจอแล้วบอกพ่อนะ เดี๋ยวพ่อจะตามไปสับถึงที่เลย ไหน มีคนช่วยเอ็มม่าแล้วจ้า
สวัสดีนี่มันว่าวได้ยังไงวะ โอ้โห แล้วว่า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 วหมดเลยเว้ย เอาเอาบีก่อนไอ้บี บีจ้าเอาขึ้น บีขึ้นเหรอ พ่อขึ้นด้วย ขึ้นสิจ้าโอเค สวยมาก ไปแล้วจ้าเอาไอ้บี ไอ้บีแกช้าอ้าว
หนูหนูหนูว่าหนูต้องไปแล้ว
ไปเลยจ้า มาริโอ แกตามเอ็มม่าไปเดี๋ยวนี้นะ
รับทราบครับ
มาเลย น้องบีจ๋า มานั่งเก้าอี้นี้ดีกว่านะ ถึงพี่เนี่ยจะไม่ใช่สุลต่าน แต่พี่ก็มีเก้าอี้เหลือเฟือสำหรับทุกคน มาจ้ะ เซตไปหนึ่ง แล้วนั่นน่ะใครอะ อะเดมีคนทำร้าย มีคนทำร้าย เดี๋ยวก่อน จะไปไหนจ้ามาริโอไปอีกตัวหนึ่งจ้ะ เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยมันตั้งแล้ว
Let it go
ไม่ต้อง let it go แล้วจ้ะ ไปมันไป
อย่างที่เป็นหน้าสุขหิมะไปเลย
เออนั่นเพลงหนูนะคะ
เออไม่เป็นไรหรอกจ้ะยืมนิดยืมหน่อยเองอะมานั่งตรงนี้เลยนะจ๊ะนางสาวโรณภาสู่ดินแดนอันไกลโพ้น
อะ ชื่อเต็มนามสกุลเต็ม
อย่าให้ฉันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยนะ <laughs> นางสาวโรณภา เต๊ะ นั่นมันเจมจินี่เจมจิลูกลูกโอ้ยมันพังก่อนวะ เดี๋ยว มันมีคนนั้น แล้วคนนั้นเป็นใครใครบังอาจทำร้ายลูกฉันฮะ เจมจิทนหน่อยนะพ่อกำลังไป พ่อกำลังไป แล้วโอ้โหเอ็มม่าวะ
พี่เจมส์จีค่ะพี่ต้องตามหนูมาแล้วนะคะหนูไม่ชอบให้ใครตามค่ะ
แต่พ่อตามมาเองแล้วกันนะเอ็มม่าไปไหนจ๊ะ
เออหนูหนูสับสนค่ะหนูไม่รู้จะทำยังไงดี
เอาอยู่ดีก็พับไม้มาสิ เอ็มม่าโอ้โหเจมจิพ่อขอเหยียบหัวหน่อยนะ <laughs> เอ็มม่าอ้าวอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฉันต้องไปตรงนี้ก่อนเพราะมีคนมาช่วยแล้ว เดี๋ยวณเดชน์เมื่อกี้ใครมาช่วยเหรอ
อยู่ตรงนู้นฮะ
โอ้ยจัดไป มาสิ ไอ้สองคนนี้มันช่วยกันเหรอ <laughs> นึกว่าจะรอดเหรอแล้วนั่นใครเอาเอ็มม่าทำไมเป็นเธออีกแล้วอ่ะโอ้โหแล้วฉันตีว่าวว่าวว่าวอือหือ ครั้งนานมาก เอ็มม่า <laughs> เอ็มม่าเครื่องป้องกันพร้อมจัดไปจ้ะเอาสิเอาสิเอาสิมาริโอจับเธอมาเดี๋ยวนี้
ได้ครับ
ไม่ต้องแล้วฉันเองนี่แหละ
พ่อคะถ้าพ่อรักหนูจริงพ่อต้องปล่อยหนู
ปล่อยแน่ลูกรัก แต่ปล่อยให้อยู่กับบ้านนะแล้วก็ไม่ต้องมาอีกเลย
ไม่ไม่ หนูอยากออกจากบ้าน
ไม่ต้องนั่งแล้วก็กลับบ้านไปซะ แล้วฉันก็จะตามหาไหน ฉันได้ยินเสียง อยู่ไหนกัน นั่นไงฉันเจอแล้ว
มาอีกแล้วใช่ไหม Let it go Let it go หนูทำผิดอะไร ยายต้องตีขนาดนี้
เออ น่าสงสารจังเลยนะแต่ปล่อยไปก่อน ฉันจะให้เธอนั่งอยู่ตรงหิมะตรงนี้ และฉันก็จะออกตามหา เจ๊พัด ผู้หญิงต้องมนต์คนนั้น มันอยู่ไหนกัน ฮะ เจ๊พัด เธอออกมาสิ เธอออกมาใช้มนต์ของเธอ ออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้
ไม่อลาดิน
วะ นี่กูเป็นอลาดินตั้งแต่เมื่อไหร่ดูจากสารรูปแล้วไม่น่าใช่
งั้นก็โดเรมอน
หรอ อังอังอัง เดี๋ยวเอาดาบไปฟันเลยเฮ้ย หลุมอยู่แถวนี้หูขึ้นแถวนี้ด้วย เอ๊ะหูหายไปแล้ว มันวิ่งไปไหนแล้ววะ <laughs> นี่ถามจริงเถอะเธอจะไม่ช่วยนางสาวโลนภาหรือไงฮะนางสาวแพตตี้ มีคนมาช่วยยังจ๊ะ น่าจะยัง ยังนอนอยู่เลยอะนางสาวรุ่งนภา เอ๊ะ แพทตี้ฉันเห็นเธอแล้ว เห็นปี๊บปี๊บเธอแล้ว มันอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้จริงๆ อยู่ใกล้รูม คิดว่าจะออกไปคนเดียวเหรอจ้านางสาวแพตตี้ กระโปรงบานขาหนีบดำ อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มี ให้ตายเถอะ นี่ฉันหน้าแตกแล้วนี่ แต่ไม่เป็นไร ยังไงฉันก็ต้องจับเธอให้ได้อยู่แล้วจ้ะ แพตตี้ เธอจะไปไหน เธอใส่มนต์ดำ อุ๊ย ได้ยินเสียงปั่นไฟ ไปไหนจ้าโอ้ยสาบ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 ชอบ ชอบสาบนักใช่ไหม เออ แลกกัน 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 จะไปไหนจ้าเจ้าแพทจ้ามาสิ มาสิ แล้วพี่จะให้มาริโอตาม
อย่าค่ะอย่าค่ะ แค่นี้ก็วิ่งตามทั้งวัน
โอ้ยตายแล้วนี่มันหนังแขกเดอะซีรีส์เอาตามไปดู ก็จะตามไปดู ก็จะตามไปดูน้องตาย
อ้ายตายอย่างสงบกระโปรงเปิดคลุมหัวค่ะ
นี่ขอบใจมากเลยนะมาริโอที่รักจ๋าอาวัต อะไรอ่ะ ยังไม่ทันพูดปิดเลยอ่ะ อยู่ดีก็ยอมแพ้ไปแล้ว ด้วยอำนาจของตะเกียงวิเศษ เจ้าอาจจะไม่รู้ก็ได้ ว่ามันวิเศษยังไง มันมีความลึกลับ น่ากลัว ค้นหาอยู่
เออ นั่นไม่ใช่ตะเกียงนะ
เอ้า แล้วมันคืออะไร
ที่ชงชา
อ๋อ มิสซิสพอต
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกระโดดทุบปุ่ม subscribe กันด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญเลย กดกระดิ่งย้ำๆไปเลยนะจ๊ะ เพราะช่วงนี้ YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ อยากจะปากระดิ่งไปหา YouTube เหลือเกิน